ครับ ทศพรใบทองครับธนพลใบทอง สายวางไกรลาดของพูนครับขึ้นไปเทคเช็ดบอลหนีแผงหลังขึ้นมาครับ2-1ผู้ตัดสินครับให้ เป็น ลูกฟาวครับ ให้เป็นลูกฟาวแล้วจุดโทษเลยหรือเปล่าครับผู้ตัดสินขอดู VAR เลยครับลักษณะอย่างนี้ครับ เอาครับเป็นการทำฟาวในกรอบเขตโทษครับผู้ตัดสินครับ อาจารย์สมราศีประสิทธิ์ครับพิจารณาแล้วครับเป็นลูกฟาว เป็นพี่ท็อปครับบินไปเลยครับ12 หลาในกรอบเขตโทษครับจะดวลกับแจ็คกี้โจครับ เรามาดูครับไอเดียความนิ่งแล้วก็ความ แม่นในการอ่านจังหวะการวางเท้าครับของแจ็คกี้โจครับ เลือกแล้วล่ะครับ พละกำลังที่ดีเยี่ยมครับของพี่ท็อปครับ โอ้โหแจ็คกี้โจครับเซฟบริเวณนะครับโคนเสาซ้ายมือแล้วครับ การบุญประดิษฐ์ครับ สมเกียรติสุขะ เคาะบอลสั้นครับอาจารย์ทรงยศกิจศรีสุขครับชิงตำแหน่งไว้ได้ได้บอลแตะหนีล็อกแล้วพีกจ่ายตัดเข้ามาด้านในสนองชัยประโคนยังขึ้นไม่ได้ครับ แกะบอลเล่นขึ้นมาเล่นเองครับประดิษฐ์ ประเสริฐประดิษฐ์นินครับเอาครับอาจารย์สมยศกิจศรีสุข โดนทำฟาวครับ ทรงยศกิจศรีสุขครับโดนทำฟาวบริเวณนอกกรอบเขตโทษครับเป็นลูกฟรีคิกขึ้นมาครับ ถือว่าเป็นระยะอันตรายครับเป็น ระยะ หวังผลครับที่สกอร์จะขยับขึ้นมาครับต้องฝากไปที่สุภชัยพิรัตโยธินครับแล้วก็ผู้เล่นแนวรับแผงหลังทั้งหมดแล้วครับบีบ1-1แล้วครับมาร์กแล้วครับบริเวณในและนอกกรอบเขตโทษครับกำแพงแนวรับสามตำแหน่งครับเรามาดูครับสมเกียรติสุขะเปิดหยอดโอ้โห เป็นแอสซิสต์แล้วครับของสมเกียรติสุขะแล้วครับวางตัดหน้าลายแล้วก็สนองชัยประโคนเข้าไปสกิดนิดเดียวครับบอลหนีมือสุภ ชัยพิรัตโยธินเข้าไปครับ ต้องชมสมเกียรติสุขะแล้วครับเห็นสนองชัยประโคนนี่สอดขึ้นมาแล้วไม่มีตัวมาครับพอไม่มีตัวมานี่ตัดลายหน้าก่อนที่จะถึงสุภชัยพิรัตโยธินแล้วครับ เป็นแอสซิสต์ครับที่ยอดเยี่ยมครับอีกหนึ่งครั้งครับของสมเกียรติสุขะแล้วก็ลูกจบที่สมบูรณ์แบบครับแต่ให้ตำแหน่งบอลเปลี่ยนกลางอากาศเท่านั้นเองครับสนองชัยประโคนครับ เป็นเกมมาครับบินบรรลือฤทธิ์ สันตินามกรครับไกรลาดหอมพูน วิรัตชัยครับมานิดเดียวเท่านั้นเองครับ สันตินามกรเนี่ยมาช่วยสมเกียรติสุขะครับ ด้านในนี่นะครับยังขึ้นมาเติมครับสนองชัยไปโคนยกบอลหนีเกี่ยวบอลได้เซตบอลสั้นครับท่านเชษฐาโกมลพัฒนา ดึงแล้วแต่งให้หมุนบอลตัดมาด้านใน วิรชัยลิ้ม วิไลครับเอาครับมาครับสันตินามกร ท่านเชษฐาโกมลพัฒนาสปินหนีขึ้นมาแล้วครับโอ้โหเห็น ทรงยศกลิ่นศรีสุขครับ ดันตัวเองขึ้นมาจากแผงหลังนี่เปิดหยอดให้เลยครับ เอาครับอีกหนึ่งครั้งครับสนองชัยประโคน เคาะบอลสั้นจ่ายบอลเลียด พลิกเล่นครับเกียงศักดิ์ ออดขึ้นมาได้หรือเปล่าครับยังให้ไม่ได้ครับบอลเลี้ยวหนีขึ้นมาครับ 2-1 ครับไม่มีใครขยับครับยังไงครับแก้ไขแล้วครับต้องนับหนึ่งใหม่นะครับที่สุภชัยพิรัตโยธินครับเบิ้ลบอลออกด้านข้าง เสนาคู่กลางครับเป็นสถาพรพงษ์ระเลยครับจักรพันธ์ขอครับ จะลิงก์ตรงกลางครับหนึ่งตำแหน่ง สวยครับให้ไปด้านใน โอ้สันติน้ำกรนี่ถือว่าขยันครับ เล่นทุกตำแหน่งครับบริเวณพื้นที่ตรงกลางครับเล่นเป็น นะครับฮาร์ฟตัวรับแล้วก็ฮาร์ฟตัวลุกด้วยครับบางจังหวะนี้จะทำลายเกมด้วยครับเอาครับขึ้นเกมมา สอดขึ้นมาครับจากด้านขวามือแตะเข้ามาด้านใน ได้บอลครับอีกหนึ่งครั้งครับผู้เล่นของ อาสามศิริชาครับเซตบอลเล่นแล้วครับอาสามศิริชารู้ว่าขึ้นไปไม่ได้เปรียบนี่เซตบอลเล่นแล้วครับ อาศัยช่องว่างแล้วครับของ PSC ครับ พยายามตาม mark ตามประกบตาม pressing ครับตามกดดัน วางเข้าไปด้านในครับลูกนี้ไม่มีใครสอดครับตัดตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ สมเกียรติสุขาครับเก็บบอลเล่น เลือกครับเบิ้ลบอลสั้น ย้อนกลับมาครับ อาจารย์ทรงยศกินศรีสุขครับ บอลไปอยู่ที่ประเสริฐประดิษฐ์นิน ประเสริฐขึ้นไม่ได้ครับ เสร็จแล้วตั้งบอลขึ้นมาเล่นกันใหม่ครับให้สมเกียรติสุขาครับเบิ้ลบอลให้ วางตัดมาไม่ถึงครับ ไปติดที่ปกิจครับเมื่อสักครู่ยังได้บอลครับอีกหนึ่งครั้ง ให้แผงหลังนี่บิ้วขึ้นมาแล้วครับบิ้วอัพขึ้นมา โอ้โหดันขึ้นมาสูงเลยครับสถาพรพงล้านนี่ดันขึ้นมาสูงเลยครับเมื่อสักครู่ครับขึ้นมาช่วยน้องๆยังได้ครับจากกลับด้านซ้ายสนองชัยประคนครับเปิดใช้บอลตวัดสวยครับโอ้โห ตวัดแทงบอลทะลุครับเข้าไปในกรอบเขตโทษครับให้ท่านเชษฐากมลวนาวิ่งไปชิงตำแหน่งการครองบอลครับหมดเวลาการแข่งขันครับในคู่ที่2ครับคู่ที่2นี่สกอร์1-0ครับเช่นเดียวกับ quarter ที่1ครับ ได้ประตูจากนะครับหมายเลข9ครับอาจารย์ทรงยศกลิ่นศรีสุขวิทยากรจากนะครับ AFC ครับผู้ให้การอบรมนะครับในระดับ A License ครับและท่านเองนี่ก็จบระดับ Pro License ด้วยครับ
สบายดีครับพี่แดงครับ เยอะไหมพี่แดงตอนนี้เยอะ
แต่ว่าคอร์สจะเริ่มน่าจะประมาณ
ได้ดีเลยพี่